ข้อความในอิติวุตกะเพทสูตร สูตรว่าด้วยการแตก ถ้าเห็นอะไรแตกหรือเห็นอะไรร้าวที่ไหนก็นึกถึงคำว่าเพทะก็ได้ จริงอยู่พระสูตรนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแล้วพระสูตรนี้พระผู้มีพระภาคผู้เป็นพระอรหันต์ตรัสแล้วเพราะเหตุนั้นข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายธรรมะอย่างหนึ่งเมื่อเกิดขึ้นในโลกย่อมเกิดขึ้นเพื่อความไม่เกื้อกูลแก่ชนหมู่มากเพื่อไม่ใช่ความสุขแก่ชนมากเพื่อความชิบหายแก่ชนมากเพื่อความไม่เกื้อกูลเพื่อทุกข์แก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ธรรมะอย่างหนึ่งเป็นไฉน คือสังฆเภทดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็เมื่อสงฆ์แตกกันแล้วย่อมมีการบาดหมางซึ่งกันและกัน มีการบริภาษคือด่าซึ่งกันและกันมีการดูหมิ่นซึ่งกันและกัน มีการขับไล่ซึ่งกันและกันในเพราะสงฆ์แตกกันนั้น ชนทั้งหลายผู้ยังไม่เลื่อมใส ย่อมไม่เลื่อมใสและผู้เลื่อมใสบางพวกย่อมเป็นอย่างอื่นไป อะไรที่จะเป็นไปเพื่อความชิบหายเท่ากับสังฆเภทนี้ไม่มีหรอก ที่เป็นไปเพื่อทุกโทษจริงๆเนี่ยนะ สังฆเภทนี่แหละใหญ่โตมากถ้าเทียบระดับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องหมู่คณะเรื่องการเป็นอยู่เนี่ย พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสเนื้อความนี้แล้วในพระสูตรนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสคาถาประพันธ์ดังนี้ว่า ผู้ทำลายสงฆ์ต้องไปเกิดในอบายตกนรกตั้งอยู่ตลอดกัปผู้มีความยินดีในพวกตั้งอยู่ในอธรรมย่อมเสื่อมจากธรรมะอันเกษมจากโยคะ ผู้นั้นครั้นทำลายสงฆ์ผู้พร้อมเพรียงกันแล้วย่อมหมกไหมอยู่ในนรกตลอดกัป กรรมอันนี้หนักหนาสาหัสอยู่ในนรกเป็นกัปกัปแต่ว่าอันตรกัป นับว่าเป็นกรรมที่หนักหนาสาหัสมากแล้วก็ในขณะเดียวกันทุกโทษอันนี้ก็ไม่ได้อยู่เฉพาะตัวก็ยังกระจายไปหาเทวดาและมนุษย์ด้วยทั้งเทวดาและมนุษย์ก็จะได้รับทุกโทษอันนี้ตามๆกันไป
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าสงฆ์ที่ทะเลาะกันไงอย่างเช่นถ้าหากว่าพระภิกษุสองรูปทะเลาะกัน หรือพระภิกษุสองกลุ่มเนี่ยนะครับทำสังฆเภท อุปถากก็จะแบ่งเป็นสองกลุ่มโยมอุปถากทั้งหลายก็สองกลุ่มก็จะทิ่มแทงด้วยกันซึ่งกันและกันด้วยพุทธวาจาเป็นต้น ทีนี้เหล่าเทวดาทั้งหลายผู้ปกปักรักษาพวกมนุษย์และภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นก็จะแตกเป็นสองพวกอีกเหมือนกัน พรหมก็จะแตกเป็นสองพวกนะเว้นพระอริยะซะมันเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายก็จะแบ่งกันเป็นสองพวกเมื่อแบ่งกันเป็นสองพวกอย่างนี้แล้ว ถ้าเป็นฝ่ายเขาฝ่ายเราทำไงครับทิ่มแทงซึ่งกันและกันใช้หอกคือวาจาบ้างเป็นต้นเนี่ยนะทีนี้คนที่ยังไม่ได้แบ่งเป็นฝักฝ่ายใดฝักฝ่ายหนึ่ง ก็จะเริ่มไม่ศรัทธาในหมู่ชนกลุ่มนั้นๆแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นไปเพื่อความเสื่อมนะมีแต่ทุกโทษอย่างเดียวนะครับ
สังฆเภทเนี่ยโยมทำไม่ได้ใช่ไหมครับ
ทำได้เฉพาะพระแต่พวกโยมเป็นต้นทำได้เรียกว่าสังฆราชี ทำสังฆเภทไม่ได้แต่ทำสงฆ์ให้แตกร้าวกันได้คือให้ร้าวนะสำหรับสังฆราชี
อืม อืม
ก็น้องๆสังฆเภทนั่นแหละครับ
นี่ปัญหานี้ไม่ทราบว่ามีใครถามหรือยัง ที่เรามักจะ ปฏิฆะกันในเรื่องของ พระอาจจะพระสายวัดป่าก็แล้วกันนะ ที่ห้ามไม่ให้พระ อาคันตุกะที่มาจากที่อื่นเนี่ยร่วมสังฆกรรมด้วยตรงนี้เนี่ย จะถือว่าเป็นสังฆเภทอะไรไหม มีการปฏิเสธรังเกียจกัน หรือบางทีก็ พวกท่านทำสังฆกรรมกันอยู่ในอุโบสถ แล้วก็ให้พระอาคันตุกะเนี่ยไปนั่งรออยู่ข้างนอก อย่างเงี้ยบางทีก็นั่งนั่งรออยู่นอกอุโบสถนะ บางทีก็อยู่ในสีมานั่นแหละอะไรอย่างเงี้ย อย่างนี้ก็ไม่ทราบว่าจะสงเคราะห์เข้าได้หรือเปล่าครับเนี่ย
ถ้าตามลักษณะแล้วไม่เข้านะครับเดี๋ยวไปดูองค์ของสังฆเภทข้างหน้านะว่าไม่เข้าองค์เลยก็คือรังเกียจกันด้วยศีลนั่นเองนะครับคือเป็นลักษณะของการรังเกียจกันด้วยศีลแต่ทีนี้ก็เมื่อรังเกียจกันด้วยศีลแล้วก็ไม่ได้ปฏิบัติตามธรรมอะไร เป็นวิธีจัดการอีกวิธีหนึ่งที่ท่านคิดว่าสะดวก แต่ก็ถ้าหากว่าในสีมาเดียวกัน แล้วก็ไม่อยู่ในหัตถบาทแล้วก็อีกฝ่ายทำสังฆกรรมสังฆกรรมนั้นก็ทำไม่ขึ้นก็มีโทษ แต่ทีนี้ถ้าหากว่าไม่ศึกษาตลอดสายมันก็ยังว่าแก้ปัญหาอย่างหนึ่งแล้วไปสร้างปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็มีวัดแห่งหนึ่งนะครับรังเกียจกันเรื่องนิกาย ก็ในโรงอุโบสถด้วยกันนี่แหละครับก็แบ่งสงฆ์เป็นสองกลุ่ม ก็สองกลุ่มเลยนะครับในโรงอุโบสถเดียวกันนะกลุ่มนิกายนี้นั่งทางนี้นะคือไม่ให้มันติดหัตถบาทคนละกลุ่มแล้วก็ลงสังฆกรรมไปเลย คือก็มานั่งฟังร่วมกันแหละแต่ว่านั่งแยกหัตถบาท มาทำด้วยกันแหละแต่นั่งแยกหัตถบาทครับอยู่คนละหัตถบาทเพราะต่างนิกายกัน ลักษณะนี้ก็มีแต่ก็เสื่อมไปแล้วล่ะครับกลุ่มที่ว่าเนี่ยนะ อรรถกถานะครับประมัตถทีปนีอรรถกถาอิติวุตกะวรรณนาอธิบายว่า บทว่าเอกธรรมโมได้แก่ความตั้งขึ้นของพระสูตรนี้เป็นไฉน คืออัตถุปปติโกมีเรื่องเกิดขึ้นเนื้อเรื่องโดยย่อมีดังต่อไปนี้ มีเรื่องว่าพระเทวทัตชักชวนพระเจ้าอาชาติศัตรูให้ถือผิดให้ฆ่าพระเจ้าพิมพิสาร ผู้เป็นพระชนกคือเป็นพ่อของพระองค์บ้าง พระเทวทัตชักชวนให้ฆ่าพ่อเลยนะครับ ชักชวนนายขมังธนูให้ฆ่าบ้างกระทำโลหิตตุบบาทด้วยการกลิ้งศิลาบ้าง โทษนั้นยังไม่ปรากฏก่อน คือตอนที่ทำกรรมทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยนะเรื่องราวประชาชนทั้งหลายก็ไม่รู้ก็คล้ายว่า เป็นการทำแบบปกปิดอยู่อย่างที่พระเทวทัตยุยงให้พระเจ้าอชาตศัตรูฆ่าพ่อก็ยังไม่มีคนรู้เท่าไหร่นะว่าพระเทวทัตอยู่เบื้องหลังวางแผนให้พระเจ้าอชาตศัตรูทำก็นึกว่าพระเจ้าอชาตศัตรูทำด้วยลำพังตัวเอง เรื่องที่พระเทวทัตกลิ้งหินเนี่ยนะครับกลิ้งหินให้ไป พระโลหิตห่อพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ไปเที่ยวบอกใครว่า อาตมานะถูกพระเทวทัตกลิ้งหินอย่างเงี้ยพระองค์ก็ไม่ได้ว่าเลยอดทนอย่างเดียวนะครับ ตอนชักชวนให้นายขมังธนูไปฆ่านายขมังธนูก็ไปยิงไปแล้วก็ตอนหลังพระองค์ก็แสดงธรรมให้บรรลุมรรคผลหมดทีนี้พอบรรลุมรรคผลน่ะภิกษุขมังธนูทั้งหลายเหล่านั้นท่านก็ไม่ได้ไปเที่ยวโพนธนาอะไรที่ไหนเพราะเรื่องก็เงียบเงียบประชาชนไม่มีใครรู้ว่างั้น แต่ที่ปรากฏก็ตอนปล่อยช้างนาลาคีรีเรื่องราวมันจะไปดังตอนนี้นะครับ เรื่องราวทั้งหมดแตกเลยคือพระเทวทัตแนะนำให้ปล่อยเรื่องช้างนาลาคีรีใช่ไหมครับมอมเหล้าให้เมาให้เต็มที่นะแล้วก็ปล่อยช้างนาลาคีรีออกไปไม้จะ ให้ช้างเนี่ยไปชนพระพุทธเจ้าให้ตายเลย พระองค์ก็อาศัยเมตตาช้างนาลาคีริงก็ไม่ได้ทำอะไร คือไม่ได้ประทุษร้ายพระผู้มีพระภาคได้ด้วยอานุภาพของเมตตาของพระองค์ นาลาคีริงคชวรังอติมัตภูตังทาวัคคิจักกมัสเนวะสุธารุนันตัง เมตัมภูเสกวิธินาชิตวามุนินโทในพาหุงแปดบทนะครับ ครั้งนั้นมหาชนก็ได้เกลียวกราวขึ้นว่า พระราชานี้ทรงเที่ยวคบคนชั่วเห็นปานี้ ก็ได้มีประกาศกันแพร่หลายรู้แล้วว่าเบื้องหลังทั้งหมดเนี่ยนะว่าโอ้พระเจ้าอชาตศัตรูเนี่ยคบพระเทวทัตนี่แหละเรื่องชั่วร้ายทั้งหลายแหล่ก็จึงได้เกิดมากขนาดนี้ พระราชาครั้นสดับดังนั้นจึงรับสั่งให้งดถาดอาหารห้าร้อยที่พระองค์พระราชทาน ก็คือถ้าไม่ทำแบบนั้นนะถ้าไม่ตัดอาหารเดี๋ยวประชาชนปฏิวัติเดี๋ยวบ้านเมืองเกิดจลาจลเพราะฉะนั้นก็ต้องตัดอาหารที่เอาไปบำรุงพระเทวทัต วันละห้าร้อยสำรับห้าร้อยถาด ก็ไม่เสด็จไปอุปถัมภ์พระเทวทัตอีกต่อไป แม้ชาวเมืองก็พากันไม่ให้อาหารเพียงทัพพีหนึ่งแก่พระเทวทัตผู้เข้าไปหาตระกูลไปบิณฑบาตก็ไม่ได้อะไรสักอย่างเลยนะครับ พระเทวทัตนั้นก็เสื่อมจากลาภและสักการะประสงค์จะดำรงชีวิตด้วยการหลอกลวงคือคนจนตรอกจริงๆก็คิดวางแผนเพื่อจะให้อยู่ได้เนี่ยจึงเข้าไปเฝ้าพระศาสดาทูลขอวัตถุห้าประการ ถูกพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงห้ามด้วยพระพุทธดำรัสมีอธิว่าอย่าเลยเทวทัต ภิกษุใดปรารถนาภิกษุนั้นก็จงถือการอยู่ป่าเป็นวัตรเถิด คือพระเทวทัตเนี่ยเท่ากับไปขอให้พระองค์บัญญัติสิกขาบทหลายข้อนะครับเช่น พระภิกษุต้องไม่ฉันเนื้อฉันปลาตลอดชีวิต ต้องอยู่ป่าตลอดชีวิตแล้วก็เที่ยวบิณฑบาตตลอดชีวิตอยู่โคนไม้ตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นเมื่อไปขอบทบัญญัติเหล่านี้ให้พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงบัญญัติเป็นสิกขาบทไปเลย พระพุทธเจ้าก็ไม่อนุญาตพระองค์บอกว่าอย่าเลย พระเทวทัตก็ยังชนผู้เลื่อมใสในความเศร้าหมองเป็นคนโง่ ให้เห็นชอบด้วยวัตถุห้าประการนั้นคือเสนอวัตถุห้าประการ ใครได้ยินได้ฟังโดยปกติใหม่ๆแล้วจะต้องเลื่อมใสโอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆก็มีภิกษุ ที่นั้นก็ชอบลัทธิอันนี้ขึ้นก็มีภิกษุวัชชีห้าร้อยจับสลากหมายความว่าประกาศลัทธิอันนี้ขึ้นมา ถ้าหากว่าใครเห็นชอบในลัทธินี้ก็มาหาข้าพเจ้านะ ถ้าใครไม่ชอบก็อยู่ฝ่ายพระผู้มีพระภาคไปอะไรเงี้ยนะก็แบ่งออกเป็นสองฝักสองฝ่าย แล้วก็ไปแยกกันทำสังฆกรรม คือพระเทวทัตก็ประกาศว่าตั้งแต่นี้ไปจะไม่ร่วมทำสังฆกรรมร่วมกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอีกแล้วนะ คือการเป็นสังฆเภทจริงๆก็ต่อเมื่อได้ทำสังฆกรรมแล้ว แต่ถ้าก่อนหน้านั้นก็เรียกประเภทสังฆราชีเป็นต้นเนี่ยนะครับยังไม่ถึงเรียกสังฆเภทอะไร
มันก็เป็นเรื่องน่าแปลกนะครับกำลังฉาวโฉมาในเรื่องที่ไม่ดีไม่งามเลยซึ่ง เขารู้กันไปหมดนะครับและทำไมพระใหม่เหล่านี้เขาจะไม่รู้เลยยังไง พอมาเพียงแค่ได้ยินวัตถุห้าประการที่พระเทวทัตเขาไปขอ ก็เคลิบเคลิ้มเอ็นเอียงตามกันไปหมดเป็นแถวทั้งแล้วมันหลายร้อยคนด้วย ทำไมมันเป็นอย่างนั้น
คือพระเทวทัตนี่นะครับก็มีพรสวรรค์ประจำตัวตั้งหลายอย่างนะถ้าพูดไปในหนึ่งนะมีความน่าเลื่อมใสอะไรเป็นต้นเนี่ยก็มีตั้งหลายเรื่องนะ แล้วก็พูดก็น่าเชื่อถือแล้วพระเทวทัตทรงพระไตรปิฎกนะ เรื่องการเทศการอะไรกล่อมคนอยู่มือหมดแล้วครับไม่ต้องห่วง ก็จะไม่รู้ว่าเป็นอุบายหรอกครับวางแผนคำนวณเบ็ดเสร็จหมดแล้วนะครับแต่ว่าแค่ว่ามันเป็นเล่ห์ลวงของกลโกงเฉยๆนะครับ มันไม่ได้ทำด้วยสุจริตใจถ้าทำด้วยสุจริตใจถ้าธรรมดาทั่วไปอ้าวเธอก็สมาทานธุดงค์ไปสิ เธอจะฉันอะไรสปายะเธอก็ทำไปสิเฉพาะตัวแต่นี่ทำไมต้องไปเที่ยวประกาศในท่ามกลางสงฆ์หมู่คณะเพื่อให้ ให้มันเกิดรอยร้าวรานอะไรกันขึ้นแต่ว่ามันเป็นแผนการอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับ ที่ว่าคล้ายๆว่าจะตั้งศาสนาขึ้นมาเองใหม่ตั้งกลุ่มขึ้นมาใหม่อะไรขึ้นมาใหม่ โดยที่ไม่ต้องขึ้นตรงต่อพระผู้มีพระภาคแล้วนะครับเพราะว่าเขาก็เคยไปขอพระผู้มีพระภาคขอเป็นผู้ปกครองสงฆ์เองพระองค์ก็ไม่อนุญาตอีกนะครับ ทีนี้ก็ทำสงฆ์ให้แตกกันแล้วก็พาภิกษุเหล่านั้นไปยังคยาศีสะประเทศห้าร้อยรูปนี้ติดตามไป ลำดับนั้นพระอัครสาวกสองรูปโดยพระพุทธดำรัสของพระศาสดาพากันไปยังคยาศีสะประเทศนั้น แสดงธรรมะให้ภิกษุห้าร้อยเหล่านั้นตั้งอยู่ในอริยผลแล้วนำกลับมา คือในระหว่างนี้นะครับเมื่อพระเทวทัต พาภิกษุห้าร้อยรูปไปอยู่ที่คยาศีสะก็แสดงใหญ่แสดงธรรมเทศใหญ่เลยนะเพราะเขาจะเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยเขาก็เรียนแบบกิริยาอะไรหลายๆอย่างจากพระผู้มีพระภาคหมด ทีนี้ในระหว่างนั้นเนี่ยนะหลายวันผ่านไปเขาก็เทศมากไม่ค่อยได้พักผ่อนมีแต่เทศมีแต่แสดงธรรมไปอย่างเดียวนะ เสร็จแล้วพระผู้มีพระภาคก็เห็นว่าอินทรีย์ของภิกษุเหล่านั้นเนี่ยแก่กล้า แล้วก็ให้พระสารีบุตรพระโมคคัลลานะเนี่ยไปสงเคราะห์กลับมา พระสารีบุตรพระโมคคัลลานะก็ไปไปนี้พระเทวทัตก็เห็นไหมล่ะเห็นไหม สารีบุตรและโมคคัลลานะยังมาหาเราเลยก็มาตั้งให้อยู่ในซ้ายขวาเหมือนกับพระพุทธเจ้าทำเป๊ะเลยพระสารีบุตรก็เป็นอัครสาวกของพระเทวทัตข้างขวาไงนะ ก็มาเรียนแบบเป๊ะหมดนี่แกก็เทศไปเรื่อยเสร็จแล้วก็เหนื่อย พอเหนื่อยแล้วก็อ้าวสารีบุตรเธอเทศนะเราเนี่ยเหนื่อยแล้วจะพักผ่อนอะไรเงี้ยนะ เราเมื่อยก็เอนหลังเอนหลังก็ มันเรียนแบบนะเอนหลังก็หลับไปเลย พระสารีบุตรก็แสดงธรรมนะพระโมคคัลลานะก็แสดงธรรมควบกับฤทธิ์พระสารีบุตรก็แสดงธรรมควบกับดักใจไม่นานภิกษุทั้งห้าร้อยเหล่านั้นก็ บรรลุอรหันต์เหาะกลับหมดเลย ก่อนที่ที่พระสาวกเนี่ยไปเนี่ยนะพระโกกาลิกะองค์หนึ่งเนี่ยนะคือโกกาลิกะในสมัยพุทธกาลมีหลายองค์ องค์ที่เป็นเพื่อนพระเทวทัตก็บอกพระเทวทัตว่านี่อย่าไปไว้ใจพระสารีบุตรโมคคัลลานะนะ พระเทวทัตก็มั่นใจตัวเองนะเฮ้ยอย่าไปว่าอย่างนั้นเขาศรัทธาในเราเขาจึงมามั่นใจมากพอพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะเนี่ยพาภิกษุกลับไปหมดเกือบหมดอย่างนั้นเนี่ย พระเทวทัตตื่นมาหาภิกษุไม่เจอนะครับพระโกกาลิกะก็เอาเข่านี่กระทุ้งอกกระอักเลือด แกก็เลยเสียใจมากเพื่อนทำกันได้ขนาดนี้พระพุทธเจ้าไม่เคยทำขนาดนี้เลยนะ ตอนหลังแกก็สลดสังเวชใจนะครับก็เลยเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค แต่ก็ไม่ได้เข้าเฝ้านะครับตายซะระหว่างทาง ส่วนภิกษุเหล่าใดชอบใจลัทธิของพระเทวทัตผู้พยายามเพื่อทำลายสงฆ์ยังยกย่องอยู่อย่างเดิม เมื่อสงฆ์กำลังจะแตกและแตกแล้วได้เกิดความชอบใจข้อนั้นได้ปรากฏเพื่อความไม่เป็นประโยชน์เพื่อความทุกข์แก่ภิกษุเหล่านั้น ที่ถือเอาเยี่ยงอย่างของพระเทวทัตนะครับ ในไม่ช้านั่นเองพระเทวทัตก็ถูกโรคเบียดเบียนอาพาธหนักใกล้จะตายที่ถูกเข่ากระทุ้งอะนะ คิดว่าเราจะถวายบังคมพระศาสดาจึงให้เขานำขึ้นบนเตียงไปวางไว้ณฝั่งสระโบกขรณีใกล้พระเชตวัน ขณะนั้นแผ่นดินก็แยกออกพระเทวทัตตกลงไปบังเกิดในอเวจีมหานรกร่างของพระเทวทัตนี่ก็สูงร้อยโยชน์ร้อยโยชน์คูณสิบหกกิโลเมตรเข้าไปนะครับก็สูง หนึ่งพันหกร้อย กิโลเนี่ยนะ ถูกหลาวเหล็กขนาดลำตาเนี่ยเสียบอยู่ตลอดกับ และตระกูลห้าร้อยที่ฝักใฝ่กับพระเทวทัตยึดมั่นในลัทธิของพระเทวทัตนั้นพร้อมด้วยพวกก็เกิดในนรก สาวกก็ตกนรกหมด พระเทวทัตก็ตกนรกและตกนรกเนี่ยมันก็เหมือนกับแท้งน้ำสี่เหลี่ยมนะ ก็มีเหล็กเนี่ยพุ่งจากข้างบนข้างล่างก็ตรึงไว้หมดนะครับขยับไม่ได้แล้วไฟเนี่ยพุ่งมาจากทิศทั้งหกนะครับ เผาอยู่อย่างนี้ตลอดกับ เห็นแก่ปากแก่ท้องเห็นแก่ลาภพักเดียวนะไม่กี่ปีเองนะ ตกนรกเนี่ยหนักหนาสาหัสยับเยินเลยนะครับ วันหนึ่งภิกษุทั้งหลายประชุมกัน สนทนาธรรมณธรรมสภาว่าอาวุโสทั้งหลายพระเทวทัตทำลายสงฆ์ให้แตกกันภิกษุก็สนทนากันนะนะ เป็นการทำกรรมหนักนักลำดับนั้นพระศาสดาเสด็จเข้าไปยังธรรมสภาตรัสถามว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบัดนี้พวกเธอ ประชุมสนทนากันด้วยเรื่องอะไรเมื่อภิกษุทั้งหลายกราบทูลให้ทรงทราบแล้วเมื่อจะทรงแสดงโทษ ในการทำลายสงฆ์จึงได้ตรัสสูตรนี้ แต่อาจารย์บางพวกกล่าวว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเห็นความที่พระเทวทัตและผู้ฝักใฝ่ในพระเทวทัตนั้นบังเกิดในนรกอย่างนั้นแล้วเมื่อจะแสดงโทษในการทำลายสงฆ์ จึงทรงแสดงพระสูตรนี้ด้วยอัธยาศัยของพระองค์เองคือพระองค์ประสงค์จะเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์อันนี้เนี่ยนะได้เกิดขึ้นอย่างไรบ้างนะครับ ในบทเหล่านั้นบทว่าเอกธรรมโมได้แก่ธรรมะมีโทษมากเป็นอกุศลอย่างหนึ่งบทว่าโลเกได้แก่สัตว์โลกบทว่าอุปัชมาโน อุปัชตินี้มีอธิบายว่าเมื่อการบาดหมางเป็นต้น อันเป็นไปในการทำลายสงฆ์เกิดขึ้นในสงฆ์ก็ดีคือเรื่องกำลังแตกแยกแล้วนะครับกำลังทะเลาะกำลังไม่ค่อยชอบใจกันแล้วไม่กินเส้นกันแล้วเนี่ยนะ พูดด้วยแสดงเพกระวัตถุสิบแปดคือเรื่องที่ทำให้แตกแยกกันสิบแปดอย่างมีที่ว่าธรรมว่าไม่ใช่ธรรม วินัยว่าไม่ใช่วินัยสิ่งที่ควรว่าไม่ควรเป็นต้นเนี่ยนะครับเรียกเพกระวัตถุสิบแปดก็ดี รายละเอียดดูในสังฆเภทขันธกะในพระวินัยนะ ประกาศเพื่อให้เกิดความชอบใจในการทำลายสงฆ์นั้นก็ดีครั้นประกาศจับสลากแล้วก็ดีสังฆเภท เป็นอันชื่อว่าเกิดขึ้นตอนนี้ลักษณะของการเกิดสังฆเภทขึ้นหนึ่ง ขณะที่บาดหมางสองแสดงเพกระวัตถุสามเกิดประกาศความชอบใจสี่จับฉลาก เมื่อให้จับฉลากแล้วภิกษุสี่รูปหรือเกินกว่าสี่รูปแยกกันกระทำอุโบสถหรือสังฆกรรมเมื่อใด เมื่อนั้นสังฆเภทชื่อว่าย่อมเกิดขึ้น ขณะที่แยกกันทำสังฆกรรมเมื่อไหร่นั่นแหละสังฆเภทเกิดแล้ว เมื่อทำสังฆเภทแล้วชื่อว่าการทำลายได้เกิดขึ้นแล้วนะครับทำสงฆ์ให้แตกแล้วเนี่ยนะครับคือแยกกันสวดปาติโมกข์เป็นต้นเมื่อไหร่ก็ชื่อว่าสังฆเภทแล้วนะครับ กรรมก็ดีอุเทศก็ดีเป็นข้อกำหนดในเหตุแห่งการทำลายสงฆ์ในห้าอย่างคือกรรมอุเทศโวหารอนุสวนะการประกาศสลากคาหะการจับสลาก ส่วนโวหารอนุสวนะและสลากคาหะเป็นส่วนเบื้องต้น คือเบื้องต้นของสังฆเภทมีสามอย่างนะครับหนึ่งโวหารโวหารก็คือการแสดงถึงเพกระวัตถุสิบแปดอย่างประกาศให้คนรู้ทั่วไปเนี่ยนะโวหารอนุสวนะก็คือการการสวดใช่ไหมครับ หรือว่าสลากคาหะก็การจับฉลาก ต่อพวกนี้เป็นเบื้องต้นนะครับแต่เมื่อไปทำสังฆกรรมหรือว่าไปสวดปาติโมกข์เป็นต้นแล้วเนี่ยนะครับตอนนั้นแหละจึงจะเป็น สังฆเภทจึงจะสำเร็จถึงความเป็นสังฆเภท ในบทว่าพหุชนาหิตายะเป็นต้นมีเนื้อความเชื่อมกันดังนี้ ธรรมะอย่างหนึ่งย่อมเกิดขึ้นเพื่อความไม่เกื้อกูลแก่มหาชน โดยห้ามสมบัติมีฌานและมรรคเป็นต้น ถ้าว่าไม่เป็นประโยชน์เลยนะครับไม่เกื้อกูลก็คือไม่ให้สมบัติคือฌานมีปฐมฌานเป็นต้นมรรคโสดาปัตติมรรคเป็นต้นเกิดขึ้นลักษณะนี้เรียกว่าไม่เกื้อกูลแก่มหาชน เพื่อไม่ให้ความสุขแก่มหาชนโดยห้ามสมบัติคือสวรรค์สมบัติมหาชนก็แทนที่จะได้รับสวรรค์ก็ไม่เป็นใช่ไหมครับเพราะว่าตระกูลอุปถากแม้ห้าร้อยตระกูลก็ตกนรกเกลี้ยงเลยนะครับ
ขอโอกาสครับ ปัจจุบันนี้ถ้าเรายังจะพอเห็นได้เนี่ย น่าจะเป็นลักษณะที่ ภิกษุรังเกียจกันด้วยศีลเนี่ยยังไม่ถึงสังฆเภทหรอก แต่ว่าก็มี ญาติโยมบางท่านบางส่วนเนี่ยก็มีความเห็น คอยตามภิกษุกลุ่มหนึ่ง อีกบางท่านบางส่วนก็อาจจะมีความเห็นคอยตามภิกษุอีกกลุ่มหนึ่ง ก็จะมองว่าภิกษุกลุ่มหนึ่งเนี่ยเป็นภิกษุผู้ที่เคร่งครัดเกินไป ไม่เหมาะกับยุคเหมาะกับสมัย อีกพวกหนึ่งก็ว่า ภิกษุบางพวกนี่ย่อหย่อนไม่ทำตามวินัยที่พระเจ้าวางไว้ อย่างนี้ก็จะเกิดรังเกียจกันเหมือนกัน จะมีโทษอะไรเกี่ยวกับเรื่องทำให้ความเสื่อมเสียแก่มหาชนหรือว่าเทวดาอะไรไม่ทำนองนี้
ก็เป็นเบื้องต้นแต่ว่าลักษณะอย่างที่พบพบในทุกวันก็ เท่าที่ผมได้ยินก็ยังไม่มีลักษณะของสังฆเภทอะไรเลยนะครับ
ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่สังฆเภทแต่ว่า
ครับแต่ว่าสิ่งที่ทำนั้นๆก็ไม่ได้เป็นไปเพื่อความสุขความเจริญเพราะว่า มีการแบ่งกันเป็นสองฝักสองฝ่ายเมื่อสงฆ์ไม่สามัคคีแล้วก็เป็นไปเพื่อทุกโทษ แต่ทีนี้ในขณะเดียวกันกลุ่มฆราวาสบางคนบางกลุ่มก็จะออมชอมกันดีกับชั่วก็จับให้ไปอยู่ปนกันให้หมดเลยนะครับทีนี้มันก็เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้นะครับยกตัวอย่างเหมือนสมัยพระเจ้าอโศกเนี่ยนะครับ พระเจ้าอโศกนิมนต์ให้พระภิกษุเนี่ยทำอุโบสถสังฆกรรมภิกษุผู้มีศีลอันเป็นที่รักบอกทำได้ยังไง อารัชชีมีเต็มไปหมดเดรัจฉีมีเต็มไปหมดจะไปทำไม่ได้ ทีนี้บางคนก็ไม่รู้ภาษานะครับอำมาตย์บางคนเนี่ยก็บอกว่าถ้าใครไม่ทำก็ตัดหัว ก็แทนที่จะดีสั่งตัดหัวเป็นต้นไปเลย เพราะฉะนั้นเนื่องจากว่าแยกกันไม่ออกว่าอะไรเป็นธรรมอะไรเป็นวินัย เห็นแก่ว่าต้องมารวมกันเอาการรวมกันเป็นประมาณแต่ว่าถูกทำถูกวินัยหรือไม่ก็ไม่รู้ตรงนี้ก็สร้างปัญหาอีกมากมายเอาทั้งดีทั้งชั่วมาปะปนกันในที่สุดก็ชั่วหมดเลย